หนูรู้สึกว่าหนูได้เจอคนเก่งๆเยอะมาก ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมอ มอบโอกาสให้ปอค่ะ ไม่ว่าโอกาสสำคัญต่างๆในการเรียนหรือว่าโอกาสไปเรียนต่อต่างๆนี่เป็นสิ่งสำคัญที่มอมอบให้ปอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธัญพรเดชชัง ชื่อเล่นชื่อโอปอค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการจัดการชายฝั่งค่ะ ตอนมัธยมเรียนที่เบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หนูเข้ารอบที่ 3 ค่ะ สอบTGAT TPAT ค่ะ แล้วก็สอบ9วิชาสามัญ โดยส่วนตัวตอนม.ปลายค่ะ ปอเรียนวิทย์คณิตมาปอชอบชีวะมากๆอยู่แล้ว เราได้เรียนเกี่ยวกับสัตว์ทะเลอะไรแล้วทำให้เรามี passion เราอยากเรียนในวิทยาศาสตร์ทางทะเล โดยส่วนตัวคุณแม่ค่ะ คุณแม่อยากให้เรียนทางภาคใต้เหมือนเดิม คุณแม่ก็เลยแนะนำว่าเรียนมอสิ แล้วพอลองเข้ามาดูหลักสูตรมาเข้ามาดูวิชาค่ะ มีที่สนใจเลยส่วนใหญ่จะ based on ชีวะและเรียนเกี่ยวกับทะเลค่ะ ปอคิดว่าสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ มันจะส่งเสริมการเรียนที่ดี ในการเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเล ปอคิดว่าเราก็ควรจะอยู่ติดทะเลถ้าเราเรียนทะเล ทุกอย่างมันจะส่งเสริมให้การเรียนมันออกมาดีค่ะ เพราะว่าอย่างนี้ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนมอภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ปออยู่ปี 2 ค่ะ ตอนปี 1 เราจะเรียนปูพื้นฐานความเข้าใจของฟิสิกส์เคมีชีวะทั่วไปเลย ส่วนของปี 2 จะเริ่มเจาะลึกในวิชาสาขาแล้ว ตอนนี้จะมีเริ่มเรียนพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเล เรียนพวกกระแสน้ำในมหาสมุทรต่างๆค่ะ ประมาณช่วงปี 3 ค่ะ จะต้องมีไปออก shipboard ค่ะ ใช่ จะต้องไปลงทะเลไปทำวิจัยกับอาจารย์ ไปเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อมาทดลองค่ะ ตอนที่ติดตอนประกาศผลตอนรอบ 3 ตอนแรกคุณแม่ดีใจมากค่ะ ที่เราติดในสิ่งที่เราอยากเรียน เราติดมอ คุณแม่ก็เอาไปโม้กับป้าข้างบ้านได้ว่าลูกสาวติดมอ แล้วนะ ติดวิทยาศาสตร์ทางทะเล ที่บ้านก็ภูมิใจ ตัวหนูเองก็ดีใจที่ได้เรียนคณะที่ชอบค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูยัง enjoy กับการเรียนอยู่ หนูสนุกในทุกวิชาที่ได้เรียนวิชาใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ในอนาคตยังไม่แน่ใจว่ายังอยากทำอาชีพอะไรหรือยังอยากเรียนต่อในอนาคตค่ะ อันดับแรกเลยหนูรู้สึกว่าหนูได้เจอคนเก่งๆเยอะมาก ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆ มีอาจารย์ที่เก่งๆคอยสอนตลอดเวลาเลย แล้วหนูรู้สึกว่าวิชาพวกนั้นมันน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นสำหรับหนูมากพอหนูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้มีเพื่อนๆที่น่ารัก สภาพแวดล้อมที่ดีส่งเสริมในการเรียน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมอ มอบโอกาสให้ปอค่ะ ไม่ว่าโอกาสสำคัญต่างๆ ในการเรียนหรือว่าโอกาสไปเรียนต่อต่างๆนี่เป็นสิ่งสำคัญที่มอมอบให้ปอเลยค่ะ ฝากถึงน้องๆมัธยมที่กำลังจะเข้ามหาลัยทุกคนนะคะ มาเป็นลูกพระบิดาด้วยกันมาอยู่ในรั้วสีตังมอของเรายินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ แล้วมาเป็นลูกพระบิดาด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ